เคค่ะ ก็ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ไปถึงจุดนั้น สิ่งที่คุณได้มามันไม่ใช่สิ่งที่คุณฝันหา เป็นสิ่งที่คุณ work for it และ you deserve it you worth it ค่ะ
ใช้เวลาในค้นหาคุณค่าในตัวเองนานไหมสำหรับโยเกิร์ต
ก็ตลอดชีวิตเนาะ <laughs> แต่ก็ตตตลอดชีวิตโยว่าระหว่างทางมันก็คือการสะสมประสบการณ์ชีวิตคือการค้นหาตัวเอง จะช้าหรือเร็ว ถ้าสุดท้ายคุณสามารถค้นหาตัวเองเจอ นั่นก็คือเจอ
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างโยเกิร์ต
ฮะ
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างกับกับการเห็นคุณค่าในตัวเอง
อ่ะโอเคโอเคอืมทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นบทเรียนสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโยว่าทุกๆอย่างทุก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 บทเรียนอ่ะ
อะฮะต่อได้เลยต่อได้เลยต่อเลย
เออมันเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ บางก้าวมันอาจจะเดินผิด บางก้าวมันอาจจะเดินถูก แต่ทุกประสบการณ์ค่ะทำให้เราเป็นเราในทุกวันที่ดีขึ้น
เวอร์เวอร์ชันของของโยเกิร์ตในทุกวันนี้คือเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดของโยเกิร์ตหรือยังคะ
รู้สึกว่าในทุกๆวันเนี่ย เราไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก เราพยายามทำตัวที่เหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะรอรับสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
ความมั่นใจความรู้จักที่จะค้นคว้าค้นหาตัวเองอยู่เสมอๆมันมันเพิ่มโอกาสในการเข้าหายังไงบ้างคะโยเกิร์ต
ความมั่นใจใช่ไหมคะ ขอคำถามอีกที
เอ่อความมั่นใจต่างๆสิ่งที่เราจะพยายามค้นหาต่างๆเนี่ยค่ะมันมันเพิ่มโอกาสเข้ามาในชีวิตของโยเกิร์ตยังไงบ้าง
โยว่าการที่เราจะทำให้เรามั่นใจเนี่ย เราต้องรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง แล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งพอยูมั่นใจเนี่ยยูไปที่ไหนเนี่ยยูจะทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่ เต็มที่กับมันแล้วโยรู้สึกว่าถ้าคนภายนอกมองเห็นว่าเราเต็มที่แล้วเนี่ย แน่นอนโอกาสมันมาถึงอยู่แล้ว
หลังจากที่มันมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาคนจะชื่นชมโยเกิร์ตในเวอร์ชันของความความมั่นใจความเป็นผู้หญิงที่แข็งเออแข็งแกร่งตลอดเวลามันได้ด้วยอะไร
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก มันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่งเนาะ
อยากแก้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อ เราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้ และเราต้องไปต่อให้ได้
วันที่วัน วันที่อ่อนแอเราพุชตัวเองยังไงโยเกิร์ต
คือมันมีบางวันที่อ่อนแอ ถ้าวันไหนอยากอ่อนแอ เราก็ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอไปเลยก็ได้อืม
ไปเลยอ่า
ก็เอาแบบให้สุดๆไปเลย แล้วโยก็จะบอกตัวเองว่า โอเค ถ้าวันนี้อยากอ่อนแออยากล้ม เอาให้สุดๆไปเลยนะ พรุ่งนี้เอาใหม่ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ โอเคมี
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
สิ่งสิ่งที่ไม่ดีคืออะไรอะคะโยเกิร์ต
หลังหลังจากที่โสดมาแล้วเป็นไงบ้างโยเกิร์ตมันความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าการได้ทำอะไรที่แบบเป็นตัวตัวเองได้มันมันเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ายังไง
ก็มีมีความเอ่อพยายามค้นหาความสุขในตัวเอง ค้นหาความสุขของสิ่งในทุกๆวันที่ทำ
โดยรวมก็คือไม่มีน้ำตาแล้วเนาะพี่โย
อย่างที่บอกมันก็มีวันที่ดีบ้าง
เออ
มีวันที่ไม่ดีบ้าง
อ่า
บางทีมันมีอะไรเข้ามากระทบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเป็นมนุษย์อะเนาะมันก็รู้สึกเอออย่าง
ก็มีบ้าง
กับ
ที่อย่างที่บอกว่าถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดีเดี๋ยวตอนไหนรู้สึกไม่ดี ก็ปล่อยอยากปล่อยก็ปล่อยให้อารมณ์ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นมันพาไป แต่ก็จะบอกตัวเองทุกครั้งว่า เอาวันแค่นี้พอนะพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
สิ่งที่ทำให้โยยังคงมีน้ำตา
แล้วแล้วมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างหรือยังครับ
เออช่วงเรื่องความรักเป็นไงบ้างยังยัง
มันคงเป็นเรื่องเรื่องเรื่องในอดีตเป็นเรื่องเป็นเรื่องอนาคตหรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่โย
อืมบางทีมันเป็นความทรงจำเนาะพวกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ที่ดีๆที่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางทีมันมากระทบเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องความรักเป็นไงฮะเปิดใจบ้างยังฮะหรือว่ายังแบบว่า
หนุ่มเข้ามาบ้างไหมครับตอนนี้
ยังยังเก็บอยู่ยัง
ก่อนก่อนอันนี้พี่โยบอกว่า มีเข้ามาแต่เพื่อนบอกไม่ให้เปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ฮะ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้เรื่องหัวใจเป็น
เอามีแล้ว
อะไรนะ
ไงบ้างเรื่องหัวเรื่องหัวใจเป็น
มียังมียัง
อ่ะสรุปมีหนุ่มเข้ามายัง
ไงบ้าง แข็งแรงหรือยัง
หัวใจเหรอคะ ก็ยังไม่แข็งแรงร้อย
โอเค
อ่า
เปอร์เซ็นต์ค่ะ
พร้อมจะเปิดรับคนอื่นหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อ่า
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
ก็ไม่ถึงขั้นว่าเข็ดกับความรักแล้วแบบเอาไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้เข็ดไม่ได้ปิดกั้น ถ้ามันจะมาก็มา
อ่าแต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกแป๊บหนึ่งคิดว่าคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งขอจัดการชีวิตตัวเองอีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บ เออ คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้
อ๋อ
อันนี้มุกอันนี้มุกอันนี้มุกหรือเรื่องจริงพี่โย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอเค
เออ
เออ
เก่งพาดหัวแล้วพรุ่งนี้
ชอบ พรุ่งนี้
จริงแต่จริง
พรุ่งนี้กี่โมง
แต่หลายคนลุ้นให้พี่โยแบบว่า
เออ move on ไปได้แล้วอะไรเงี้ย
มี มีคนมาดูแลที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันลุ้นอย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิดถ้ามันมันจะมาก็มาไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็ยุ่งกับเกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อ่า
อีกขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
อ่า
มีมีเข้ามาจีบหรือว่าถูกแนะนำบ้างไหมคะ
เออ ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่
ไม่มีเล
ไม่มี
ะ
ย
ไม่มีค่ะ
หรือเพราะว่าเราเราปิดเราปิดหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบ
แต่ว่ายัง
อ่า
เอ้ ย
แต่ก็มีเข้ามาสิ
อ่า
พูดเล่นพูดเล่น
พูดอะไรพูดอะไรอ่ะเห็นละ
<laughs>
เห็นล่าสุดเห็นคอมเมนต์ของคุณลิซ่า
อ่า
อ๋อ
เรื่องชุดว่ายน้ำนี่คือยังไงคะ
อ๋อ อ๋อจริงๆโยให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องวันที่โยไปงานวันเกิดน้องอะไร
อ่า
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยตั้งใจทำให้เขาเป็นสีพิเศษแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบดีใจอ่ะดีใจที่เขาชอบดีใจที่เขาชอบสิ่งที่แบบเราให้ไปเอาไปใส่ถ่ายรูป
อ่า อ่า
อันนี้อันนี้เป็นแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่
อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบรนด์โยค่ะใช
เขาบอกเขาบ่อกว่าลิซ่าจับอะไรใส่อะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะราคาขึ้นไปหมดเลย
สุดๆค่ะมียังคะ
แล้วสีนี้เป็นไงฮะ
โตใส่ดีเนาะ
ตัวตัว
สาวๆต้องมีนะคะ
โตเอาหรือยังโตเอาไหม
ตัวเอาอย่าง
อุ้ยไม่อยากพูดเยอะ
แต่สีนี้แต่สี
<laughs> ไป
ทำเพิ่มผลิตผลิตเพิ่มแล้ว
นี้ก็เป็นสี สี
ผลิตเพิ่มแล้วค่ะไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าผลิตเพิ่มแล้วค่ะ
อ่าแต่สีนี้ก็เป็นสีพิเศษใช่ไหม
อ่ะสีสีที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นสีพิเศษไม่ได้มีขายแต่ว่าสีอื่นดูได้ในร้านนะคะ
อ่า กับความสนิทกับลิซ่าเป็นไงบ้างหลายคนแปลกใจว่าอยู่ๆมาอยู่มาสนิทกับลิซ่า
รู้จักกันจริงๆอะรู้จักผ่านคุณแม่ก่อน เคยเจอคุณแม่ที่บ้านเออค่ะ
อ่า
ก็มีโอกาสได้คุยกับน้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มาสักพักแล้วแต่อาจจะไม่ได้ทีจริง ๆ ได้คุยกับน้องครั้งแรกตั้งแต่ตอนคุณพ่อโยเสีย ไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่าตอนคุณพ่อคุณพ่อโยเสียตอนโควิดตอนนั้น
อ่ะ
แล้วน้องก็ส่ง message มาอะไรอย่างเงี้ยเออเรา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 ก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องส่ง
มา
message มา แต่หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะอ่าก็
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปงานวันเกิด
ใช่ค่ะ
แล้วเขาได้มอบของขวัญให้เขา
ใช่ได้ไปไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมากอยาก cheer up อยากให้เราแบบ สดใสอ่า
อ่าเขาให้กำลังใจเรายังไงวันนั้น
จริงๆเป็นข้อความที่พิมพ์มาไม่ไม่ได้แค่ให้กำลังใจแต่เขาก็พูดว่าอ่าสิ่งที่เราทำอะการกระทำของเราอะมันส่งผลมัน inspire เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราเราแบบเราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพูดพูดถึงสินค้าเมื่อกี้ค่ะโยอ่าสินค้าคือขายดีขึ้นจริงๆใช่ไหมอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดีๆนะเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะ
เออ
เออ
ถามสิว่ามันมันดีขึ้นมากๆใช่ไหมเพราะแบบหลังจากที่ลิซ่า
ก็มีมีคนทักมีคนทักเข้ามาตลอด มีคนก็มีมีคนทักว่าอยากได้แบบน้องลิซ่าแต่บอกตรงนี้นะคะ แบบน้องสีน้องลิซ่าไม่มีขายค่ะ ของลิซ่าคนเดียว
เออ
อ่า
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ